ชาริสาขับรถไปไหน
เรียกขับรถคุณเทคโนโลยี
นะจะขับรถไปไหนไปเที่ยวเหรอ
ได้เรียกไปเที่ยว
ย่าจะขับรถไปเที่ยวขับดีๆนะอย่าขับเร็วนะเดี๋ยวตำรวจจับ โอเคไหม เด็กอะไรนั่งรถก็ไม่ให้หยอดเหรียญไอ้หมาหยอดเหรียญให้ไหม หยอดเหรียญไหมคะรถมันจะได้วิ่งได้ไง หยอดเหรียญไหม
ไม่
ทำไมอะคะ
หมอจะไปฝั่งนู้นด้วย
ไปไหนอะ ไปไหนคะ ปิกาบู แล้วไม่มีคนขับรถเลยอ่ะชาลิสาไปเป็นผู้โดยสารเหรอ ชาลิสาไปเป็นคนนั่งแล้วใครจะขับอ่ะ
มา
มาม่าเข้าไปขับไม่ได้ มันเป็นรถ for baby ไม่ใช่ for มาม่ามาม่า too big
วันคุณมาเที่ยวก็เล่นกับคุณแล้วต้องหนีก่อน
เหรอ จะรอเล่นกับเพื่อนเหรอ
เราต้องเล่นวันเราไปที่ตรงไหน
ไม่มีใครมาหรอกเล่นไปเลย เร็ว ขยับมานั่งขับรถเร็ว มานั่งขับรถเร็ว
นี่ไว้วางฉันไปติ้งเวนเราวันเธอดรายคด แพนด้ากับมินนี่โอเค
ปิกาบู ไหนโผล่หน้ามาสิ เอาขับอย่างมันเลย โผล่หน้ามาสิ มันต้องทำหน้า ขับรถเนี่ยต้องทำหน้าอย่างนั้นเลยเหรอ ปิกาบู